หนึ่งศีรษะโขกกันเล็กน้อยนะครับ ขอบคุณกอแก้วนาโนสารสกัดอินทรีย์บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดรถยนต์มิตซูบิชิโออิชิกรีนทีและเชนไบรท์
มาสู้กันต่อนะครับบนเวทียก2วันนี้มีสิทธิ์ที่จะนับมีสิทธิ์ที่จะน็อกด้วยนะครับระหว่างเพชรกับทางเจสโตนี่นะครับออทิก้าจากฟิลิปปินส์
โอ้ ใครหนอช่างสั่ง
มาดูยก2นะครับ
โอ้โห ดูเขาไม่กลัวเราเลยนะครับ ปักหลักยืนแรกเลยครับ เอาเลยครับเดี๋ยวก็รู้ผลครับว่าใครหนักกว่าใครกรรมการเตือนระวังศีรษะ
พลาดไม่ได้นะครับวันนี้ในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งฟาวชั่นคุณวีระและเสียเนาทางดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับในนามของ CP ภายในปีนี้นะครับ2558
โอ้โห
จะต้องขึ้นชิงแชมป์โลกไม่น้อยกว่า2คนขึ้นไปนะครับในนามของ
ครับ
CP
กรรมการเห็นว่า หัวชนกันนะครับ ให้ระวังครับ เอาสู้กันต่อครับ โอ้โห
ต้นยกเราพลาดไปโดนศีรษะเขาไปแล้วนะครับแต่ยังโชคดีครับยังไม่มีบาดแผลแตก
วันนี้มีทองคำไปแล้วนะครับ20 บาทจากไทยวัฒน์ประกันภัย10 บาทแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์โชว์รูม21 แห่งและอีก17 แห่งนะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ
แฟนมวยแฟนกีฬาได้ดูมวยคู่นี้เป็นคู่ดีนะครับ โอ้โหดูครับ แม่ เหนือความคาดหมายจริงๆครับเจสโทนี่ออทิดา
อ้าว อธิดาพลาดไม่ได้นะครับคู่แรกก็เห็นอยู่แล้วนะครับถึง8 ยกก็โน่ขวาของเพชร เป็นมวยซ้ายที่ตอนนี้ร่างกายนี่ต้องยอมรับเลยปึ๊กเลยทีเดียวนะครับเพชร
กรรมการเตือนนะครับเข้าใจว่าเท้าเหยียบกันนะครับเนี่ยครับมวยคนละข้างกันขาจะเหยียบกันครับโดยธรรมชาติ
วันนี้ทั้งเครื่องสำรองไฟฟ้านะครับชูโกติคุณเจริญพร้อมทั้งคุณพัฒนาวิทย์นะครับวันนี้มา ร่วมสนับสนุนกันด้วยอ้าว แล้วก็จิวเจิ้งนะครับคุณสายชนชัยพัสกูลจากจิวเจิ้งอีชี่ด้วย
โอ้โห เอาอยู่ไม่อยู่ครับเอาอยู่ไม่อยู่เขาเถียงตลอดด้วยนะครับเราเล่นลำตัวเขาก็เล่นลำตัวด้วย
อ้าว โอ้โอ้ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะเอาหมดยกหมดยกหมดยกนะครับ
ดีกว่าดูนะครับ ออทิดายืนปักหลัก แลกกับเพชรแบบ ไม่กลัวกันว่ากันอย่างนั้นครับ จงมาต่อครับยกที่3ขอบคุณบริษัทเนสเล่ไทยจำกัดผลิตภัณฑ์เนสกาแฟ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์ลูกหมากช่วงรางรถยนต์ตองหนึ่งและชกอัพพารากอน บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายแทรกเตอร์คูโบต้า
วันนี้ก็มาชมยก3ต่อนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับในห้างมานพสวัสดีจากแหลมทองการแพทย์แล้วก็งานเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรตินะครับภูเขาทองมินิมาราธอนครั้งที่1 24 พฤษภาคมนะครับรายได้สนับสนุน ทุนการศึกษาของเพชรสะเกตนะครับณวัดสะเกตราชวรมหาวิหารนะครับ 24 พฤษภาคม
ว่าเข้มข้นจริงๆครับ ยังดูไม่ออกเลยครับสุดท้ายเข็มขัดอยู่ที่ไหนครับ
โอ้โหเรียกว่า นี่ครับ ดุเดือดตั้งแต่ยกแรกเลยครับขอแรงเชียร์เยอะๆครับให้กับ ชกจากโพนทอง101ซ้ายโพนทองโอ้ยสวยครับชุดนี้
โอ้โห ต่อยมันมากๆเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาวันนี้คุณปนวัฒน์นะครับ จากบางบอนนะครับลูกหมากตองหนึ่งนี่ลูกหมากนี่แฟนๆยอมรับว่างั้นเถอะวันนี้มาลุ้นด้วยนะครับ
ผลงานของเพชรคนนี้เชื่อว่า ผู้สนับสนุนคือดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์นั้นยิ้มแน่ครับ
ใครดีใครอยู่แล้ว ไม่หมูไม่ง่ายเลยนะครับ เอาพี่ทิก้านักมวยชาว
โอ้โหดูครับ
ฟิลิปปินส์นะครับโอ้โหซ้ายของเพชรเล่นท้องก่อนโดนสวนโดนสวนโตโตโต
ใครจะอึดกว่าครับ
เอา
โอ้ยหัวชนกันครับ เห็นจะๆเลยนะครับ นี่แหละครับ
ครับ
โอกาสจะชนกันเป็นไปสูงมากเพราะว่าคนละทางครับ
มาดูนะครับออติก้านะครับชาวฟิลิปปินส์น้ำเงินของเราโอ้1 2 3 4 5 เอาเอียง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 เอาโดนโต้
โอ้โห
โอ้ขวาอีก1 2 โอ้โอ้ต่อย1
โอ้โหดูครับ
2 3มาเหมือนกันนะครับออติก้า
สุดยอดเลยครับ เหนียวหนึบจริงๆครับ
เชื่อว่าคู่นี้ครับน่าจะได้ลุ้นคู่ดุเดือดประจำปีครับของแชมป์โลกเยาวชนของสภามวยโลก
มานี่ยังกับแชมป์ใหญ่นะครับ
โอ้โหต่อยมันต่อยมันปลายยกแล้วนะครับปลายยกปลายยกเข้าซ้ายของเพชร1 2ของออติก้าออติก้ามาอีกขวาหมดยกที่ 3
แชมป์เยาวชนโอ้โห แรด นักสู้จากโพนทอง101เจอของเหนียวจริงๆครับ นี่เป็นแชมป์เยาวชนที่ต้องบันทึกไว้เป็นตำนานแล้วครับ แล้วก็ยังมองไม่ออกด้วยนะครับว่าสุดท้ายแล้ว เข็มขัดอยู่ที่ใครครับ ทวีโชคธกสฝากเงินกับเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคได้ดอกเบี้ยได้โชคได้ทองที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศวันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2558
มาสู้กันต่อนะครับบนเวทียก4ระหว่างเพชรนะครับ CP เพชรมานะครับนี่วันนี้ต้องขอบคุณนะครับดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์จำกัด แล้วก็คุณ
ก็
วิรัตของเรานะครับหรือว่าเสนานะครับในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนี่นะครับ
โอ้โหฝีมือจริงๆครับ ต้องชมคนสั่งครับ ฝ่ายต่างประเทศต้องชมเลยครับว่านี่มันเหนียว5ดาวครับ
ไม่มีเอาของนิ่มของอ่อนมาให้ทุบนะครับนี่มาแบบแข่งขันกันแบบโอ้ยเนี่ยแหละครับ
โอ้โหดูครับ ที่ผ่านมานั้นเพชรก็ถือว่าผลงาน 100% นะครับไม่เคยแพ้ใคร
โอ้โห
แล้วนี่ครั้งที่6โดนหน้าสะบัดเลยนะครับ
เสียวไส้เสียวไส้เสียวไส้มากๆเลยอ้าวพลาดไม่ได้นะครับเพชร
โอ้โห
โอ้โหออติก้า ออติก้าขวานี่การไม่ตกนะครับ เพชรพยายามเจาะอ้าวอย่างกันฟันเหรอ
โอ้ ไม่ทราบว่าขอเวลานอกแล้วนะครับ
อ้าวอย่างกันฟันขอเวลานอกก่อนนี่
อะไรร่วงลงมาครับ น่าจะยางกันฟันนะครับ
อย่างกันฟันครับ
ต้องทำความสะอาดหน่อยครับ
อ้าวนี่ถ้าเป็นมวยไทยด้วยกันนะถ้าสูสีสูสีมาอย่างกันฟันหลุดอย่างนี้อ้าวไปเลย
เรียบร้อยครับ ไป
พูดถึงมวยไทยสูสีสูสีแล้วครับวันพฤหัสนี้ครับ
โอ้โห
สมรักคำสิงห์หรือว่าสมรักทอเทพสุทิน
นี่โอ้โห
โอ้กลับมาแล้วสมรัก
Return match
ครับกับยอดมวยครับผู้พันยอดวันพเด็จสจุลเสนวันพฤหัสที่2นี้ที่ราชดำเนินรายละเอียดเดี๋ยวมาว่ากันต่อตอนนี้ชมเพชรก่อน
กำลังมัน
โอ้
สนุกจริงๆนะครับ เราก็โดนแบบหนักๆนะครับ โอ้โหนี่ถ้าเราไม่เหนียวก็หล่นได้นะครับ
โอ้ ไม่เหนียวนี่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ
เรียกว่า
ออทิด้านี่ชาวฟิลิปปินส์โอ้โหเหนียวลากเลือดจริงๆนะครับโอ้เพชรนี่พอไม่ได้ด้วยนะครับของเราแล้วหลุดไม่ได้ด้วย
โอ้ ฟิตไม่ถึงยุ่งนะครับเพชร ฟิตไม่ถึงยุ่งนะครับ
เขาบอก
ดูเลยครับ
รองแชมป์จากฟิลิปปินส์นี่มันไม่ใช่ของง่ายครับเพชร โอ้โห
นี่เข้าแนวเปิดหน้าท้าดวลนะครับขวาเข้าขมับซ้าย78 74 77 75 78 74 2เสียงนะครับนี่คือคะแนน8ยกที่ผ่านมา ยกที่9ยกนี้ ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถเด็กในพานทองจำกัดน้ำมันตรามาวิน บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซิโยไดฟิลีนเบนด้า500และโฟมล้างหน้าพรีมโนบุ ยก9ตามต่อครับ
มาเหลืออีก2ยก วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทั้งไก่ย่าง5ดาวนมสดเมจิโตต้าเคมอเตอร์โชว์รูม21แห่ง หลังขาย17แห่งนะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์แล้วก็ไทยวัฒน์ประกันภัยนะครับมีทองคำไปแล้วทั้งหมดรวมแล้ว20 บาทครับ
วันนี้ครับแหมแลกกันมาโอ้โหจนถึงช่วงแหมท้ายเกมแล้วล่ะครับถือว่าต่อสู้กันมาอย่างสมศักดิ์ศรีทั้งคู่
คะแนนเรานำอยู่แต่ว่าเขาก็ดีนะครับ
โอ้ยต่อยโอ้โหวันนี้ต้องยอมรับเลยต่อยไม่ง่ายเลยนะครับเพชร ระบบการป้องกันหรือว่า
ไป
safety นี่ไม่ดีไม่ได้เลยนะครับของเพชรเนี่ย
ก็ฟิตไม่ถึงไปแล้วนะครับแบบนี้
โอ้โห ออทิด้านี่เป็นมวยที่อันตรายจริงๆเลย
ขอเวลานอกครับเข้าใจว่าเทปพัน นวมด้านซ้ายของออทิด้าครับหลุดออกมา กลับไปที่มุมครับ ใช้เทปกาวนะครับ
มาดูดิ
ปิดทับเข้าไปใหม่
ดูระบบการหายใจนี่ยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่เลยนะครับออทิด้า ทั้งที่การเดินทางมาด้วยนะครับ
ไม่มีอาการหอบให้เห็นเลยนะครับ
เนี่ยจากฟิลิปปินส์มาบ้านเราด้วยนะครับ กะว่าจะคว้าแชมป์โลกนี่เลยครับ ทางท่านผอ.ครับเขตวังทองหลางครับ
พอ ก็ยังนั่งให้กำลังใจส่งยิ้มแล้วนะครับพอใจในผลงานของนักมวยเหมือนที่ท่านได้กล่าวเปิดนะครับว่าขอให้ประสบความสำเร็จ สู้กันต่อครับยก9คะแนนเราเห็นแล้วนะครับช่วงต้นยกว่าเรานำอยู่แต่ก็ไม่เยอะ สำคัญที่สุดคือลูกฟลุกนะครับ
โอ้โห
จะมา
ถือว่าต่อยดีทั้งคู่เลยนะครับเพชรนี่อ่อนแอนิดเดียวกำลังท้อนิดเดียวนี่เรียบร้อยออทิด้าได้เลยทีเดียวคะแนนเราตอนนี้ก็ยังเป็นได้เปรียบนะครับยังเป็นฝ่ายนำอยู่แต่ว่าประมาทไม่ได้เหมือนกัน
เหมือนจะรู้ตัวนะครับออทิด้ารู้ว่าคะแนนนั้นตามเราอยู่ยกนี้เขาพยายามจะบีบเราให้ติดเชือกมวนอุ้มอับ
เอา
โอ้เสียวไส้ครับเสียวไส้มาก
ผมวัดดวงเดินบวกเลย
นี่ครับ ฮุกขวาเขาสวนเลยครับ แต่ว่าเราดึงหลบไปได้ ขอบคุณคุณวินัยวีระผู้ชงนะครับประธานบริหารบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด บริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนนีเวียฟอร์เมนเครื่องสำรองไฟฟ้าชูโฟติก UPS ไดเกียว 2T ไดเกียวออย 4TMA และประกันชีวิต AIA ยกสุดท้ายยกที่10
มาเหลือ3 นาที มาของเราคะแนนนำนะครับแต่ว่าโหต่อยแล้วก็พลาดไม่ได้นะครับอันตรายทุกดอกทุกเม็ดเลยทีเดียวของ ออทิด้านะครับจากฟิลิปปินส์
เขารู้ครับว่าคะแนนเป็นรองครับแหมกะดับเครื่องชนกะบวกเลยแต่ตอนนี้ของเราครับ ใช้ระบบการป้องกันตัวครับถือว่าสถานการณ์ได้เปรียบอยู่เรียกว่าวันนี้ยกสุดท้ายจะโชว์ฟอร์มโชว์เชิงสวยๆครับโอ้โหเจ้าเพชร
ยกนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นไม่ต้องแลกแล้วนะครับออกฝีมือล้วนๆออกสเต็ปสวยๆนะครับต่อยเอาแบบชัดเจนดูให้แฟน
บีบหัวใจครับ
คือแตะตาแฟนว่างั้นเถอะ
บีบหัวใจแล้วนะครับบีบหัวใจแล้ว เราคะแนนเรานำครับแต่ดูเขาเอาจริงเอาจังแล้วนะครับยกนี้ กรรมการเตือนนะครับว่าเป็นลักษณะกด
เพชรวัยรุ่นใจร้อนครับแม่ใจเย็นๆไม่ต้องบวกครับแม่เพชร
เตือนเพชรครับ
ก็ถือ
ต้องไม่โดนนะครับ ต้องบล็อกให้ดี แต่ว่า ดูนะครับ ก็ยังบวกนะครับ เสียวจริงๆนะครับ เสียวว่าเราจะโดนนะครับคะแนนนำอยู่
เนี่ยแหละ
แหมไม่อยากเห็นนะครับฟ้าผ่ากลางแดด โอ้โห แตกหรือเปล่าครับ ถ้าแตกแล้วเสียของเลยครับ
มาถึงตรงนี้ครับโอ้โห ดูผลงานแล้วน่าพอใจครับสำหรับเพชร
อย่างว่าแล้วครับมันยอมไม่ได้นะครับ นักสู้จากโพนทอง101เนี่ยครับโดนแล้วเรา
โอ้โหมาบวกเลยครับนักชกจากฟิลิปปินส์
มา ชื่อนี้ต้องบันทึกไว้เลยครับเจสโทนี่ออทีดา
เนี่ยครับค้ำเอาไว้แล้วต่อยไม่ได้ครับอาจารย์นพรัตน์ศรีเจริญเตือน
โอ้โหดูครับ หยุดที่ไหนแล้วครับไม่หยุดนะครับ
พอเราผ่อนปุ๊บ
สัญญาณเตือน10 วินาทีดังขึ้นแล้วนะครับ การป้องกันแชมป์ครั้งที่6ของเพชร CP Fresh Mart กำลังใกล้จะจบลง มาคู่ต่อสู้ แรดเรียกเฮียแล้วก็เรียกพี่เลยครับอย่างนี้ เปลือกตาขวาไม่แตกนะครับบวมนิดหน่อยเพชรกับเจสโทนี่ออทีดานี่เป็นทั้งหมดนะครับ10 ยกรวมกัน บางจังหวะนั้นศีรษะกระแทกกันนะครับเพราะว่าเป็นมวยคนละข้างคนละทาง เราซ้ายเขาขวาโอกาส ศีรษะชนกันโอกาสที่จะเหยียบเท้ากันก็เป็นไปได้สูงแต่ว่า ลืมตรงนั้นไปเลยครับเพราะว่าต่อยกันสนุกจริงๆ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าแค่ยกแรกก็เห็นแล้วครับว่ามวยคู่นี้เป็น มวยที่ถูกคู่ต้องชมแผนกต่างประเทศของเพชรยินดีครับพักอีกครั้งครับ
ไว้ได้นะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตวังทองหลางคุณกมลศักดิ์ด่านพิทักษ์พร้อมทั้งประธานบริษัทลาดพร้าวโชคชัยพัฒนาจำกัดคุณวีระปริญญานุสรณ์นะครับ พร้อมทั้งโปรโมเตอร์ของเราคุณปิยรัตน์วชีระรัตนวงศ์หรือเสียตังนะครับวันนี้ดูแล้วพอใจแต่ว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับออทิดาวันนี้ต่อยต้องยอมรับเพชรนี่พลาดนิดเดียวเรียบร้อยเลยแต่ว่าจนกระทั่งมาถึงผ่าน10 ยกป้องกันแชมป์ไว้ได้สวยสดงดงามนะครับของเพชร CP เฟสมารับจาก CP ก่อนเลยครับ CP คุณตีเพชรยินดี